ดีนะคะ คลิปนี้จะมาดูน้องป่านมีผู้ใหญ่ใจดีจะมามอบ นี่ค่ะนี่ค่ะรถของ ผู้ใหญ่ใจดีจะมามอบโทรศัพท์ให้น้องป่าน ค่ะ น้องป่านจะได้โทรศัพท์ใหม่แม่ค้าร่วมตลาดด้วยกัน
ครับวันนี้ก็สำหรับสาวป่านนะครับ คือปัจจุบันนี้ก็
อันนี้
ยังรับจ้างนะครับในการทำ
พี่ปาน
ค่ะ
ในการ เกี่ยวอะไรนะ
ค่ะ
มัน
มันอย่างนี้ค่ะ
มันกรีดยางด้วยไหมฮะ
กรีดค่ะกลางคืนก็กรีดยางค่ะ
กลางคืนก็กรีดยางกรีดตั้งแต่กี่โมง
ค่ะ ค่ะตี 1ถึงตี 5อย่างนี้นะคะ
อืม
ไปตี 1ถึงตี 5
ครับ
กว่า บางวันก็ไม่ค่อยได้ไปดอกสวนมันอย่างนี้นะคะ
อ๋อแสดงว่ากรีดยางนี่ก็คือกรีดตั้งแต่ช่วงเช้ามืดช่วงตี
ไปขายของบ้าง
ช่วงดึกค่ะ
หนึ่งเลยช่วงดึก
ค่ะช่วงดึก
ช่วงดึก
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ดึกก็ถึงตีห้าเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะถ้ายัง
ถ้า
เพราะว่าน้ำยางจะออกช่วงนี้ค่ะ
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
กรีดยางนี่ก็เขาให้วันละเท่าไหร่ครับ
ค่ะก็ขายก็แบ่งกันครึ่งอย่างนี้ค่ะสมมติว่าขายได้6,000ก็แบ่งกันคนละ3,000อย่างนี้นะคะ
อ๋อ
ว่า15 วันขายครั้งหนึ่งอย่างนี้นะคะ
อ๋อคิดว่าเข้าใจว่าเป็นวันเป็นรายวันเป็นรายวันนี่มีไหม
ไม่ไม่
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีรายวันค่ะ
มี ค่ะ
อ๋อไม่มีรายวัน
เพราะเรา
ค่ะบางส่วนก็
ใช่ค่ะ
อ๋อ
จะแบ่ง 60 40 อย่าง
แบ่งครึ่งบางทีก็
อ๋อแบ่งครึ่งนะครับ
นี้ค่ะ
เป็นเปอร์เซ็นต์
แล้วแต่สวน
อ๋อ
เขาเรียกเป็นเปอร์เซ็นต์
100 อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เครื่องนี้
ก็เจ้าของสวนเนี่ยจะเอาไป60 บาท
ไม่ต้องใช้แล้วนะ อันนี้เอาไว้ลูกเล่น
อืม
คนรับจ้าง
ค่ะ
ใช้เครื่องใหม่เลย
นี่จะได้ 40บาท
อ๋อ
ค่ะเข้าใจ
ค่ะ
นะครับมีการแบ่ง
ไหมคะ ค่ะ
น้องป่านได้โทรศัพท์เครื่องใหม่
ครึ่งนะ สวัสดีคุณวัฒนานะครับนะฮะวันนี้ก็
มีผู้ใหญ่ใจดี
ความรู้สึกของพี่ปานนะ
หลังจากที่
ส่งให้
แล้วก็จริงๆก็อยากจะมาสัมภาษณ์นะคะแต่ว่า
เอามานะครับวันนี้พี่โจมี อะไรบ้างครับ
ทางพี่
มี
อ๋อก็จะมี
พี่เสกสัมภาษณ์ก่อน
สมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่อง แล้วก็อุปกรณ์การ
มีของแถม
ชาร์จ แล้วก็มีของแถมเป็น
ดี ดีใจมากดีใจกับพี่ปานมาก
บลูทูธแล้วก็เป็น
อ่ะ
เลยค่ะ ที่
power bank
เดี๋ยวเอาของแถมมาดู
มีผู้ใหญ่ใจดีมอบสิ่งดีๆให้
มาดูของแถม เก็บไว้แล้วใช่ไหม
พี่เก็บไว้โอ้อยู่หน้ารถเดี๋ยว
อ๋อ
ขอบคุณพี่ลำดวนจริงๆเลยนะคะ
นะคะ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่
ใจดีใจดีนะคะ
ลำดวนนะฮะพี่ลำดวนจากนอร์เวย์นะครับที่
นอร์เวย์นะคะพี่ลำดวนจากนอร์เวย์ว่าขอบคุณมากๆเลยค่ะ
นะครับเป็นคนใจบุญนะครับแล้วก็ให้ความ
ได้มอบโอกาสมอบสิ่งดีๆให้กับ
อนุเคราะห์กับน้อง
แม่ค้าร้านผ้านะคะ
นะครับ
ค่ะ
แม่ค้าร้านผ้าทำมาหากินนะคะ
นี่
ขอบคุณจริงๆเลยค่ะ
ก็จะเป็นลำโพงบลูทูธนะครับนี่ก็จะเป็นของแถมเนาะของแถม
ค่ะ
แล้วก็ มีหูฟังหูฟังก็มาน่าจะอยู่ในเครื่องด้วยนะครับ
ฟังก็อาจจะมี
ครับ แล้วก็ นี่ซึ่งวันนี้นะครับน้องป่านก็มีความตั้งใจ นะในการที่จะ ทำยูทูบเบอร์นะซึ่งก็จะเป็นช่องทางหนึ่ง ในการที่จะไลฟ์สด ขายของนะครับอาจจะไม่ได้ เป็นยูทูบเบอร์นะครับที่ในระดับมืออาชีพนะครับแต่ก็เป็นพื้นฐานของการ
ค่ะ
ทำธุรกิจ
ทำหารายได้
นะครับในการ ไลฟ์สดขายของ ต่างๆแต่ที่เราจะเปิด ร้านค้านะครับที่ปกติการเปิดร้านค้าต้องใช้งบประมาณนะครับต้องมีหน้าร้านนะแต่ตอนนี้ถ้าเรามีหน้าร้านที่เป็นช่อง
อืม
YouTube นะครับหรือ Facebook อะไรเนี่ยก็สามารถที่ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ซึ่งวันนี้เราจะ มาสมัครให้กับ น้องป่านนะฮะ ซึ่งโทรศัพท์ เครื่องนี้นะครับชอบไหมฮะ
ชอบมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสวยมากเลย
มีกล้อง 3ตัว
แล้วก็เขาติดฟิล์มให้เสร็จเรียบร้อยนะ
ครับ
ติดฟิล์มกันรอยกัน
ตอนนี้เรา เปิดได้เลยครับเดี๋ยวให้น้องปานสมัครเป็น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ลำดวนจากนอร์เวย์มากเลยนะคะที่
ยูทูบเบอร์นะครับ เปิดที่ช่อง YouTube ได้เลยนะครับ
มอบโอกาสดีๆให้กับเราชาวก
ไปตรงนี้
เปิดช่อง YouTube
กอกนะคะ ขอมอบเป็น
เดี๋ยวเข้าไปเลยค่ะ
โอเคตอนนี
ขอมอบในโอกาสที่เป็น
้เขียนสมัครให้บางส่วนแล้วนะครับ
ชื่อของชาวกกอกนะคะ
ค่ะ
ยินดีกับพี่เขาจริงๆค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เราจะใช้ชื่อ
เพราะเราก็ได้เป็น
เป็นชื่อนี้โอเคไหมฮะ
แม่ค้าร่วมกันนะคะได้ทำงาน
ค่ะ
ชอบไหมฮะ
ร่วมกัน
โอเคค่ะ
เป็นสาวปานกกอก
ซื้อขายของ
ค่ะ
นะครับ
ร่วมกันนะคะ
ไป
แล้วก็ตัวนี้
ก็เลยรู้สึก ดีใจกับพี่เขา
ท่านใดที่เข้ามานะครับตัวนี้อาจจะช่องยังไม่เด้งนะแต่ตอนนี้น้องเขาจะมีช่องอยู่แล้วนะครับ
จากใจจริงๆเลย ที่มีผู้ใหญ่ใจดี นะคะ
มีช่องแล้วเพิ่งสมัครใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอารูปเป็นโปรไฟล์รูปน้องปานนะฮะ ยิ้มสวยๆนะครับ
ยิ้มสวยๆ
<laughs>
มองกล้อง
รูปนี้นะครับโอเค นี่นะครับเป็นรูป ประจำ เครื่องนะ จากนั้นนะครับแล้วก็ ไปที่ YouTube เหมือนเดิมนะฮะ นี่นะครับแล้วก็คลิก เดี๋ยวตอนนี้ต้องเปลี่ยนที่
หมดแล้ว
YT Studio นะ
เมื่อคืนนี้ฝันอะไรปาน
ฝันเห็นพญานาค
อื
โอ้มี
ม
เมื่อคืนฝันเห็น
โชคเลย
โชคมาเลยนะคะ
พญานาคนะ
อ่า
อนุญาตแล้วนะครับ
โชคโชคเฮงเฮงรวยๆนะคะพี่ปานสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ
โอเคตอนนี้ได้แล้วนะครับ
ค่ะจะได้มีเงินเลี้ยงลูก
จากแม่ค้าขายผ้าก็มาเป็น
อันนี้
ยูทูบเบอร์ร่วมกันนะ
จ้า
เครื่องเก่านะเก็บ
คะ
น้องปานก็เป็นแม่
เลยนะ
เบนซ์กกอกนะคะ
ค้าขายเสื้อด้วยกันนี่แหละค่ะ
ตัวนี้
แล้วก็ทีนี้ก็จะ
ร้านติดกันกับย่าหนิง
สาวปานกกอกนะ
มียูทูบเบอร์
เขา
สาวปานก
สา
ก็
กอก
วกกอกอีกนะคะก็เป็น
มีผู้อุปถัมภ์ยินดีด้วยมาก
ปานกกอก
สาวปาน
เลยปานเลย
สาวปานกกอก
ค่ะดีใจมากเลย
จ้า
ดีใจด้วย
ยินดีด้วย
ตอน
นะคะ
มาก
ไปถึงที่ไล่น้ำตาคลอเลย
คะ ใช
เออใช่
ตามไป่ถึงบุกไปถึงไล่เลยกำลังขุด
ใช่
บุก
มัน
ถ้าเป็นเตย
มาถึงเลย
เออใช่เออ
นี่ก็เหมือนกันแล้วค่ะ
จริงนะ
ถ้าเป็นเบนกกอกอะ
เราเป็นเพื่อนบ้านเราเป็นแม่ค้าที่สนิทกับเขาจึงตื้นตันใจกับเขาเลยนะ
ใช่เป็นแม่ค้าร่วมกัน ดันค่ะมาเปิดช่องวันนี้เราก็จะดันช่วยพี่ปานกันนะคะเป็นกำลังใจนะคะ
เออ เออ
FC ทุกท่าน
ตื้นตันกับน้องปานเลยเพราะเราเคยอยู่ด้วยกันเรารู้
ของเบนกกอกก็จะ ดัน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 นะคะดันพี่ปานเราร่วมกันค่ะ
ว่าเขาเป็นคนที่ไม่มีนะเขาลูกเขาก็พิการเราก็สงสารแล้วมีคนมาช่วยโอ้ยดีใจเลยปานเอ้ย
ดีใจมาก
ยินดีด้วยเด้อ
ค่ะ โอ้ยดีใจไม่รู้จะพูดคำไหนนี่
เมื่อเช้า
<laughs>
กว่าจะหาซื้อได้
เมื่อเช้าเปิดอีเมล
ไม่ได้แล้วเธอ
โอ้
ไม่เด้ง
น่ะ
ไม่ใช่ห้องน้ำก็ต้องผ่อนทำเงินโอ้กว่าจะได้
เออ
ทำยังไงได้ลูกเขาไม่ให้เข้ากล้อง
เออ
เดี๋ยวเราจะ
ยังเราเอาไปเอาอีนางเอาไปให้ เออ ไปให้เข้ากล้อง
อืมอ๋อ
ยายก็มาแล้ว แมวก็หาน้ำมาให้เขาไม่ได้โอ้ขอบคุณ
เออเออ
ตื่นเต้นไงคะตื่นเต้น
เอออันนี้ก็แม่น้องปาน
น้ำไม่เย็นนะ บางทีเราได้มอบจาก
<laughs> อ่า
สาวชนบทอย่างเรานะคะ
อืมค่ะ
จ้า
ก็เป็นธรรมดาที่
อ่า ตัวนี้เราจะ
อ่า
ถ้ามีอะไร
ลงคลิปหนึ่งนะครับที่สาวปานมีในเครื่อง
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
ดีๆเข้ามาผู้ใหญ่มามอบให้
ค่ะขอบคุณมากกดไลค์
สาวปานมีในเครื่องนะครับก็จะเป็น
ตื่นเต้นนะคะบางทีก็
กดแชร์กด Subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะ
ตัวนี้เป็นคลิปอะไรฮะ
ไม่ถูก
คะ
ด้วยความที่ไม่ได้พร้อมนะคะแต่พี่ว่า
สวัสดีค่ะ